ไม่ทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย
มากินนะกินเอ้ามา
ไม่มีใครกินเลย
เออ
กินกิน
รายการนี้มีภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมควรให้ผู้ปกครองขี่จักรยานและดูและชมไปพร้อมๆกันเด็กอายุต่ำกว่า18ขวบควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองรายการนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงครับเชิญรับฟังรับชมได้เลยไปไปไป
สวัสดีครับผมพิษนะครับผมอยู่กับช่องพิษนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า เราจะทำเมนูอะไรนะ
ซอยจุครับผม
เออ
ต้มจุ
ทอยนะ
กุดตาด้วยแค่นั้นแหละ
ฉันก็ไม่รู้
ยังไม่นอนเลย
ทำเมนูอะไร
ใน10 โมง
ที่เราจะไปหา
ซอยจุครับ
เออ ซอยจุนะ
ครับ
เออโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เนื้อที่ต้องการหรือว่า ไม่ได้หรือว่าตะไคร้ตะไบหรือว่าได้หมูได้เนื้อเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้เนื้อที่มาจุกันไหมโอเคเจอกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรา
ไป
ขึ้นรถกัน
ขึ้นมาแล้ว
เชี่ยแม่งแบบ
ต้องไปทางใหญ่อย่างเดียวดิ
โอเคนะขับรถดีนะแบบโอเคก็ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กินจุเนื้อ เออ
จุเนื้อไอ้เหี้ย
เอ้ย โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย มาได้ไอ้เชี่ยแม่งตอนนี้แม่งเช้าแล้วเข้าใจปะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กิน จุเนื้อไหม อะไรนะ
จุเนื้อ
โอเคโอเคโอเค
ตอนเวลานี่ปนูใส่แล้ว
ตอนนี้ก็เริ่ม6 โมงเช้าแล้วนะก็ตอนนี้กำลังแบบ ขับรถเดินทางไป
ผมไป
มาดิครับ ผมกูเวลา
โอเคตอนนี้ก็
เรามีประกันชั้นหนึ่งอยู่
เอ้ยอย่าพูดใจเย็นดิ โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้ก็ตามหาจุนะนะเอ้ยอะไรนะ
เนื้อ
เฮียกูพูดผิดไอ้สัตว์
เอาเนื้อมาทำจุก็พอเพื่อน
อะไรนะ
เอาเนื้อมาทำจุครับผม
ฮะ
เราหาเนื้อมาทำจุครับผมเช้านี้
ตอนนี้ประมาณ
ครับผม
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้กี่โมงวะ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้6 โมงตรงครับผม
โอเคเดี๋ยวเราก็ตอนนี้ต้องหาเนื้อนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำเมนูอะไรก็ติดตามชมเลยนะเข้าใจปะ
เนื้อ
แต่เราก็ไม่รู้จูเนื้อเจอสตีที่อะไรแต่ตอนนี้ เนื้อเข้าใจปะ
ซ้ายมือชะลอ
ถ้าแบบถ้าทำกินได้ก็
ซ้ายไปปุ๊บเราก็ชะลอเลย
ไม่รู้อ่ะแต่ก็
โน่
ติดตามเลยนะตอนนี้ก็ตามหาจูเนื้อแบบดูดิ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถโอเค เจอกันนะ นี่ก็ถึงร้านเนื้อแล้วแต่ไม่รู้ว่าร้านเนื้อแท้เปล่าไม่รู้
เอาครับวันนี้เมาครับ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิเฮีย เออ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็ถามเขาแล้ว
ไอ้วุฒิ
ไม่รู้จักนะ
เขาบอกว่าแค่เลยเขาบอกว่าแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเมาว่ะงั้นนะ
มึงน่าจะลงไป ที่ไหน
ใครบอก
เลยโรงเรียนไปพี่ตรงไปเลย
นี่แมว
เขาบอกว่าเลยร้านเท่าแก่นั่นไปนิดหนึ่งครับ
โอเคนะครับตอนนี้
ความมือเนาะ
ตอนนี้เราตามหาเนื้อนะครับ
ตามหาครับตามหาเนื้อโอ้โห
มีไหมพี่
พี่ลองจัดเลยพี่
จัดไปเลยจัดมาเลย
เอาอย่างมั่ง
อะไรก็ได้เอามาเลยที่มีเนื้อ
ใช่เหรอ
ให้ผมลงไป
พี่เอาแบบ
พี่จะเอาอะไรพี่ต้องลงไปสั่งเลย
สั่งมาเลย
ไม่ใช่
ผมไม่รู้
ได้ทำเมนูอะไร
ใช่อะไรบ้างไงพี่
มีงบ1,000มีงบ1,000
ผมไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรบ้าง
อะไรก็ได้ไปถามมันมาเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะ ว่าจะได้จุไม่จุ แต่ก็ตอนนี้ก็ถึงร้านนะโอเคเขาก็กำลังเลือกอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบ ได้ป่ะโอเคนะครับแต่เราต้องใส่แมสไปตอนนี้เช้าแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เนื้อนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เนื้อจะดีหรือไม่ดีก็ โอเคเจอกันแต่ตอนนี้เราต้องใส่แมสป้องกันโควิด โอเค
ได้แล้ว ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
มีเหรียญ5ไหมมีเศษเหรียญ5ไหม
เนี่ยครับเฮ้ยมี
จะได้ทอน800
จะบอกว่ากูไม่มีวะ
แค่เข้าไป
ไปได้แล้วไปถ่ายเลย
โอเคนะครับจะ ตอนนี้ก็ได้เนื้อนะโอเคจะรถกลับ โอเคนะตอนนี้ก็ได้เนื้อนะ ได้เดี๋ยวไปจู้กันว่า ยังไงอร่อยเปล่าโอเคไป
ตรงไหนอะ
โอเคนะตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วนะแต่เราได้วัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบ โอเคมันจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะโอเคเรามาติดตามชมนะตอนนี้ก็เกือบเช้าแล้วนะตอน6 โมงเช้าเพราะว่าเราต้องมาซื้อตอนใกล้ๆเช้าแล้ว ใช่ไหม ใช่ปะ
อะไรนะ
หมายถึงเราต้องมาซื้อ ไอ้สัตว์
ซ้ายมือเนี่ย
เรามาซื้อใกล้ๆเช้าเลยใช่ปะคือแบบเราต้องมาซื้อใกล้ๆเช้าเพราะว่าร้านเขาเปิดใกล้เช้า โอเคแถวบ้านผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำเนื้อแบบ อร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะ เออโอเค ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
ไหนวะไอเบียร์อยู่ไหนนะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็มาดูนะว่าตอนนี้เราไปซื้อเนื้อมาได้ทุกอย่างแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำเนื้ออร่อยเปล่าโอเค ไปเจอกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้ว แต่แบบเนื้อแม่งโอ้โหเฮียแม่งโคตรน่ากินเลยเฮียมึงดูดิเฮียแบบโอเค ตอนนี้แม่งเริ่มเช้าแล้วดูดิที่นี่เมนูอะไรเพื่อนฮะ
อะไรสักอย่างนี่แหละ
<laughs> กูรู้มึงตื่น
อย่าถามตอนนี้บอกอย่าถามตอนนี้
เออโอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็มาดูกันนะเมนูอะไร โอเคปั๊มอะไรนะ
มึงเคยเห็นไหม
เมา
อีพี่แหลกอ่ะมึงดูดิไออีจะแตกแตกตับอ่ะ
อ๋อ
มึงดูดิหันให้นี่หันตรงนี้นะดูไอ
แต่อร่อยอยู่ตื่นเลยอะได้กินนี่ตื่นเลยอะ
กูก็ตื่นเหมือนกันแหละเจอเผ็ดขนาดนี้
อืมหันไปดิหันไปดิ
ก็มันก็ไม่ขมมันไออีทพูดนะ
บอกแต่มัน
ใช่เหรอ
บ่ได้เราไม่ได้ใส่
ขมอ่ะ
พี่แซคลองใส่ลงไปดิ
ฮะ
นี่เหรอ
เออ
จะมันขม
เฮ้ยใส่
อันเนี้ยใส่อันเนี้ยไม่ขมเท่าไหร่แต่ใส่อันเนี้ยโคตรขมเลย
ใช่เหรอ
อืม
แล้วอันนี้มันกับอันนี้มันต่างกันยังไงวะ
อันนี้เป็นขี้เพี้ย อันเนี้ยดี
คืออันนี้เราจะทำลาบหรือจะมันจุ้ขมหรือยังไง
ยังไงตะไคร้ตะไบ
ไอ้ที่ผมหั่นอ่ะ มันหั่นแล้วก็สับต่อมันลาบ
สวัสดีครับไบฟอร์มัมนะครับวันนี้สีชมพู
ดูเอ้ยคนเก่งอะ
โหมึงใกล้ๆเกินนี่ไปเขียงเนี้ยมาแล้วเนี่ยไอ้พุทธ
ติดเนื้อ
พี่ผมกลับก่อนนะพี่
เวอร์โอ้ย
ไม่ไหวแล้วกลับไปหลับไปนอนเถอะไอ้เนี่ย
โอ้ยนั่นอย่างนี้เขาว่า
ฉันตอนเนี้ยไอ้แค่ไม่ไหวแล้ว
เอาก็มาซื้อเนื้อมาด้วยกันมึงจะไปไหน
เออ
ผมไม่กินเนื้อพี่พาพี่ไปซื้อ พี่บอกพี่อยากกินไงผม
อะไรทำมึงวะกูนี่เดี๋ยวกูทำสุกให้ได้ลาบอะแซ่บสุกเลย
เอาเลยไอ้เหี้ย
สุดท้ายมึงไม่กินเนื้อ
อะไรวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังแข็งอยู่เลยไอ้สัตว์ยังนอนหลับอยู่เลยไอ้สัตว์
แล้วกูก็รูปหลังอยู่เมื่อกี้
ได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอกลับบ้านก่อนนะอยู่ที่เนี่ย
อันนี้ของเอิร์ธดี อันนี้ขี้เพี้ยป่ะ
ไปแล้ว
อันนี้เพี้ย
ไปไหน
เพี้ยอันนี้ดี
กลับบ้าน
เวอร์
ไม่ไหว
ใส่ขี้เพี้ยป่ะ
ไม่ไหวจริง
อันนี้
เวอร์
เออพูดจริง
อันนี้ขมกว่ากัน
ไม่เชื่อหรอก
อันนี้ขมกว่า
อันนี้ขมกว่า
อันนี้ไหวไหม
ไอ้เหี้ยน่าจะทิ่มแล้วเนี่ย
ฮะ
น่าจะทิ่มแล้วสู้
ไม่เชื่อหรอกกินด้วยกันก่อน
ๆขอเอา
อ่ะขอเหี้ย
ฉันขอเอา
มึงไปไหนไม่ได้หรอกมึงตายอยู่นี่
ถือว่าฉันขอไอ้เหี้ยฉันอยากกลับแล้วตอนนี้
แต่แต่มันต้องเจอไอ้นี่เนี่ย
มีพริกลาบ
อะไรนะใส่ไปเมื่อกี้อะไรนะเบียร์
กี่เพี้ย
เฮ้ยจะรับหรือว่าจะยังไงเนี่ย
เนี่ยสับเลย
อันนี้เอาไว้เจอก่อนเหรอเออกูหลับไปตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว
กินไอ้เบียร์ลองต้องลอง เออ
เขาต้องเอากบหวยต้องเอากบ
อุ้ยเหี้ยเป็นไงวะนั่น
อร่อย อร่อยเป็นไง
มันขม ดีพี่ไม่เอาอันนี้ใส่ อันนี้ใส่ไม่อร่อย อันนี้ใส่
อันเนี้ยอันเนี้ย
ต้องมา
เออ
เชื่อฉัน
ใช่
เชื่อฉัน
เฮ้ยมานะ จริง
เนี่ยจุอ่ะ
ฮะ
เนี่ยแหละไอ้
จุอะไรเลยอะ
โกหกใส่กันอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าจุมันต้องอย่างนี้
โก้อะปุ๊บโก้มันกินโก้มันกินนะอยู่อะ
ผมบอกใส่จูเนาะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
นะจริงๆนะ
อร่อยเหรอ
นี่นี่นี่ใส่ขี้ริ้วอ่ะ
กินผักกลับมาเรียน
เผ็ดจัดจ้านใช่ไหมวะ
ไม่เผ็ดแล้วไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
ว่ากูเผ็ดอ่ะ
เนี่ยเขาเรื่องเขากินไม่นี่น่ะเขานั่ง
เราไม่เรียนผมมา
ไอ้เต้ยมันขับด้วยเนี่ย
กูไม่ได้ขับให้พ่อกูขับแล้วก็เรียบร้อยเลย
จะไปไหม
ยังเราไปทำก่อน
คุณต้องกลับไปนอนนะ
ไม่ต้องนอนแล้วมึงอะชีวิตมันต้องสู้อะ
ให้มึงก็กินดิ
ไม่เอา
เอามึงไม่กินเหรอ
โอ้อ้ำเบียร์มึงกินนี่
ผมสับเราเลย
นี่เก็บไว้นี่ไอ้
กินเยอะมึงอีก
ไม่เอา
มึงไม่กินเหรอวะ
สับเลยอะ
อะไรวะ
เอ้าสุดท้ายได้ไปซื้อไม่ทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย
มากินนะกินเนาะ
ไม่มีใครกินเลยอะ
เออ
เออกินกินนี่
แต่อร่อย
เออ
อร่อยกันนะเนี่ย
แดกดอกตาย
เนี่ยเป็นไงอ่ะแต่อร่อยนะเว้ยแต่มันตาแดงแป๊ดอะแค่นั้นแหละโควิดปะเนี่ย
เออไอ้เหี้ย สู้ๆนะ ขอกลับก่อนนะ